เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการ ขีปนาวุธหนักของไทยในปี 2027 ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาค ด้วยพลังทำลายล้างระดับโลกและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพไทย โดยขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า ปราการสายฟ้า เป็นผลงานความร่วมมือระหว่างนักวิจัยชั้นนำของไทยและพันธมิตรด้านเทคโนโลยีระดับโลก จุดเด่นของขีปนาวุธนี้อยู่ที่ความสามารถในการยิงไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร พร้อมหัวรบที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการทำลายล้างได้หลากหลาย รองรับภารกิจทั้งเชิงรับและเชิงรุก ไม่แพ้ขีปนาวุธของชาติมหาอำนาจอย่างจีน รัสเซีย หรือแม้แต่สหรัฐอเมริกา ประเทศไทยใช้เวลากว่า 5 ปีในการวิจัยและพัฒนาขีปนาวุธปราการสายฟ้านี้ โดยได้รับงบประมาณจากกระทรวงกลาโหมและการสนับสนุนจากภาคเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีอาวุธขั้นสูง ระบบนำวิถีของขีปนาวุธใช้ AI ควบคุมแบบอัจฉริยะพร้อมระบบเรดาร์ 3 มิติที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธนี้ยังสามารถทะลวงระบบป้องกันอากาศชั้นนำของโลกอย่าง THAAD หรือ S-400 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงเท่านั้นระบบขับเคลื่อนของปราการสายฟ้ายังเป็นแบบเทอร์โบเจ็ตรุ่นใหม่ที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมค 7 ซึ่งหมายถึงเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง 7 เท่าเรียกได้ว่าเป็นขีปนาวุธที่ไม่เพียงแต่เร็ว แต่ยังสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศเพื่อหลบหลีกการสกัดจากข้าศึกได้อย่างคล่องแคล่ว และด้วยการเคลื่อนไหวในลักษณะ zigzag flight path จึงทำให้การดักจับจากระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามแทบเป็นไปไม่ได้ หนึ่งในเหตุผลหลักที่ไทยพัฒนาอาวุธระดับนี้ คือการตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในภูมิภาคอาเซียนและทะเลจีนใต้ ซึ่งมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจีนขยายอิทธิพลทางทะเลมากขึ้น ส่งผลให้ไทยในฐานะประเทศที่มีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงในภูมิภาคจำเป็นต้องยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ขีปนาวุธปราการสายฟ้ารุ่นใหม่นี้ ยังมาพร้อมกับแพลตฟอร์มยิงแบบเคลื่อนที่บนรถขับเคลื่อน 8 ล้อที่สามารถยิงได้จากภูเขาป่าทึบหรือแม้กระทั่งจากเรือรบทำให้ศัตรูยากที่จะคาดเดาจุดยิงได้อย่างแม่นยำ เพิ่มความคล่องตัวในการรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยขีปนาวุธนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบธรรมดา หัวรบเจาะเกราะและหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรัศมี 10 กิโลเมตร จีนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อการเปิดตัวของขีปนาวุธไทยรุ่นนี้ โดยสื่อหลายสำนักในประเทศจีนได้รายงานข่าวพร้อมแสดงความกังวลถึงทิศทางยุทธศาสตร์ของไทยในอนาคต บางรายถึงกับวิเคราะห์ว่าไทยอาจกลายเป็นกำลังสำคัญในระบบพันธมิตรของตะวันตก หรืออาจยกระดับบทบาทของตนในกลุ่มประเทศอาเซียนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและเวียดนามก็เริ่มจับตาการเคลื่อนไหวทางการทหารของไทยอย่างใกล้ชิด แม้ว่าการพัฒนาอาวุธจะมาพร้อมกับคำถามด้านจริยธรรมและการเมืองระหว่างประเทศ แต่รัฐบาลไทยได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่า ขีปนาวุธปราการสายฟ้าถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันตนเองเท่านั้น และจะไม่มีการใช้งานเชิงรุกหรือโจมตีประเทศอื่น เว้นแต่ในกรณีที่ไทยถูกคุกคามหรือบุกรุกจากศัตรูจากภายนอก นอกจากนี้ขีปนาวุธไทยยังผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด ทั้งในด้านความแม่นยำความเสถียรของระบบนำวิถีความคงทนของวัสดุในสภาวะอุณหภูมิสูง และความสามารถในการตอบสนองต่อการรบแบบไฮบริด ซึ่งรวมถึงสงครามไซเบอร์และการแทรกแซงทางข้อมูลในการทดสอบสุดท้ายที่สถานีลับในภาคตะวันออกของไทย ขีปนาวุธปราการสายฟ้าสามารถพุ่งทะยานจากแท่นยิงและไปยังเป้าหมายที่ห่างออกไปกว่า 2,400 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำโดยมีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่ถึง 5 เมตร ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารหลายประเทศแสดงความประทับใจต่อความสำเร็จนี้ โดยเฉพาะจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้และอินเดียที่ให้ความสนใจในเทคโนโลยีที่ไทยใช้และแสดงความต้องการที่จะศึกษาความร่วมมือในอนาคต ขณะที่นักวิเคราะห์จากสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่า การพัฒนาขีปนาวุธปราการสายฟ้าเป็นก้าวกระโดดของกองทัพไทยที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ในอนาคตอันไกล ด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าความสามารถในการทำลายล้างสูงและจุดยืนในการรักษาสันติภาพขีปนาวุธปราการสายฟ้าของไทยในปี 2027 ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธทางยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ความมุ่งมั่นในการป้องกันประเทศ และจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งกองทัพไทยที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายของศตวรรษที่ 21